อยากเลยเนาะ
ขึ้นเตาโอ้ขั้นสูงก่อนเนาะ ไฟนี่ค่อนข้างแห้งเลยเด้บ่แม่นคอยเด้นี่เนาะ ค่อนข้างแห้งพร้อมนี่บ่ต้องเฮ็ดคอยบ่ต้องไปหน้าไปหลังเพราะว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง สิฮู้ บ่ต้องยุ่งยากโอ้ลมเย็นพร้อมมื้อนี้อากาศดีดี
โอ้บรรยากาศนี่สุดยอด
คักๆจิบไปนำบ่เอามาจิบนำบ่
เอาบ่เป็นหยัง
บ่จิบก่อนท่ากันก่อนก็ได้เด้
เอาลงเลยเนาะ
เอาลงเลยบ่
เอาพวกลุ่มเลยป่ะ
เอาลง
ลงสุดเลยบ่
สุดเลย
ปาดโท ปึ๊บมาบาดนี้ อันดับแรก ต้องใช้เวลาได้ป่ะนี้ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ
ประมาณนั้นเนาะ
2 ชั่วโมงหา2 ชั่วโมงครึ่ง ผ่านไปประมาณ20 นาทีเนาะ
ประมาณ
20 นาที10 ปลายนาทีนี่เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วนี่ไฟกัน
น้ำผึ้งไอ้โต้นี่มันของแท้เด้อไอ้โตโต้นี่
ของแท้ยืนวะ
น้ำผึ้งปลอมนี่โอ้บ่ได้เรื่องนะสีนี่บ่ได้เลย
สีบ่ขึ้นเห็นปะ
สีบ่ขึ้น
โอ้กลิ่นหอมมาแล้วได้นี่ กลิ่นหอมมาแล้วได้นี่
ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งของแท้นี่นะเพราะว่าเขาเบิ่งจากสีสันแล้วโอเค
โอเคผ่านเนาะ
ผ่าน
แสดงว่าตุกนี่ของแท้นะ นี่พอดีสลอง300,000ซับเลยได้ตัวนี้นะเจ๊ไก่วะนี่เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ๊ใหญ่เขา
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีทุกคน
พอดีสลอง300,000ซับเลยเนาะ
โดยสลอง300,000ซับเลยมื้อนี้ อันนี้เจ้าภาพคือกัน
เจ้าภาพคือกัน
เออเจ้าภาพคือกันผู้นี้
เจ้าภาพสองคนบ่นะธรรมดา จัดหนักมื้อนี้เขาจัดเทคกันอยู่ลุมเลยเนาะมื้อนี้
โอเค
<laughs>
เอาม่วนๆมื้อนี้
เดี๋ยวเจ๊ดันไปเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ เพิ่นปีนี้สุดยอดเด้อฝีมือเลยนี่เด้อ บ่เดี๋ยวนี้เหลือแต่ก้นมาน้อยนึง เบิ่งปิ้นพื้นท้องเบิ่งดูปิ้นพื้นท้องเบิ่งดูนี่โอ้ย น้ำลายเฮียน้ำลายเฮียน้ำลายเฮียบอกโลดนี่เริ่มกรอบผิวหนังเริ่มแตกกรอบแล้วเนาะ
กรอบ
กรอบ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 เป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะ
ก็เป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ยังแต่ส่วนหลังเนาะ
ส่วนก้นส่วนหลังนิดนึงนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ให้เบิ่ง
ส่วนหลังมันเขาต้องเลยเน้นตื้มเลยหนึ่ง
นี่นี่นี่
เพราะส่วนนี้อยากยากหน่อยหนึ่งเนาะ
เพราะมันเป็นหมูว่าแม่นหมูเลี้ยงนะมันเป็นหมูป่าผสมหมูพันธุ์
หมูลาด
เออผสมหมูลาดเนาะ
ผสมหมูลาด
นี่แม่มันเป็นหมูกรอบเลยนี่ให้เบิ่งเนี่ย
เอาลองแตะเบิ่งเนาะ
เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่หมุนหน่อยนึงเออหมุนมานี่ บ่เออนี่เออนี่แม่มาโค้งเลยหมูกรอบเลยนี่นะ
เป็นหมูกรอบเลยเนาะ
แห้งเย็นเท่าไหร่แห้งกรอบแม่นบ่
แม่นแม่น
แห้งเย็นเท่าไหร่แห้งกรอบสุดยอดฝีมือเลยนี่เลยไปอยากกินเดี๋ยวสั่งน้ำมันอ้ายเพิ่นได้ พิเศษมีราคาพิเศษให้รถ บ่ต้องห่วง เดี๋ยวกินกับแจ่วแซ่บๆโถ
สบายดี สบายดี
โอ้
สบายดี FC มื้อนี้
มืดบ่
มาหาแฟน แฟนป้าสิง
มาหาแฟนป้าสิง
เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ มาอีกละ
บ่
เด้ เบิ่งกານແຕ່ງໂຕເພິ່ນມາຫາແຟນເພິ່ນ ຂອບໃຈເຈ້ໄກ່.
<laughs> ฮู้ละติ ผู้สนับสนุนซื้อสลอง300,000 ซับให้เด้ พอดีมื้อวานนี้กลางคืน แต่ว่าคลิปอาจจะลงช้าจักหน่อย
เออ ละหมอนั้น
ฮะ ไปซะละ ไปลมเรื่องเงินเรื่องคำ ไกลไกลแท้ว่า ย้านแต่หมู่ได้ยิน
คันแนวเสียไหมหั่น แนวเสียมาว่าอยู่เด้ เก็บยืมเด้
<laughs> จัดหมูใหญ่มื้อนี้ หมูใหญ่
ไป
หมู
สลอง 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 300,000 ซับ แล้วก็
ประตูบ่ดูดใช่ปะ ประตูรถเพิ่นบ่ดูดใช่ปะ
ป้าสิงเจอฮักแท้นะ
<laughs> มันมีสองคนเด้ เจ้าจะบ่ได้แบ่งกันวะ
โอ้ เจ๊ไก่แล้วเฝ้ามาโดนเลย
เขาสิ
เดี๋ยวมันมา มันเปิดเผยเดี๋ยวว่าของใครเป็นของใคร
มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวนี้นะ นั่งอยู่ท่านท่าแล้ว
ไปเลยเม ลงไป
แต่งหน้าท่าป้าสิงอะ
ไปเลยเม
มักผิวขาวหรือมักผิวดำ เลือกเอา มีผิวขาวกับผิวดำ
ก็ยอมละ
ขนมแนบเท่าดำอีกอ่ะ หรือว่าไส้หมู
เมื่อยนะ มันเฮ็ดบ่ได้ปลาสาระซีเดปะโนซะ เมื่อย คืออ๋อ ปลาจิ้ม
เกี่ยวกับปลาจิ้ม
โอ้ ไปปรับทุกข์กันเหรอ
บ่ได้ให้ บ่เคยปรับทุกข์กับใครดอก จะม่วนลูกเดียวที่กู
เดี๋ยว รอมันสุกใกล้ละ ใกล้ละ เบิ่ง พามาเบิ่งอีกจักรอบนึง น่าแซ่บอีหลีไหม เป็นไง เคยกินบ่หมูปิ้นแบบนี้ ส่วนหลายเขากินแต่หมูแผ่เนาะ แผ่ออกเนาะ
โอ้ อันนี้ อันข้างในใส่เครื่องเหรอ
เออ ใส่เครื่องหอมๆ ข้างใน บ่ นี่ เชฟเพิ่นว่ามีเมนูบ่อนที่แซ่บที่สุดที่ให้ป้าสิงจองไว้เรียบร้อย คนละตอนกับป้าโน่ว่าซั่น
ยังบ่บอกเทื่อเนาะ
ยังบ่บอกเทื่อ ยังบ่บอก แก้ก่อน แนวแก้ก่อน โอเคเนาะ ถือว่ามันแตกน้อยนึง เพราะว่าไฟเฮามันบ่ได้ ไฟแฮงเกิน นี่โตโต้จิ้มให้เบิ่ง แข็งๆ บ่เลือด เดี๋ยวไปซอยกินกันพร้อมกับหมูปิ้นเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมทอดแล้วเด้อ นี่ กรอบๆ เลยแหละ เดี๋ยวสิมาเคาะให้เบิ่ง มันกรอบขนาดใดเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
คันหมูเบิด เอาตัวนั้นพอเลย
<laughs> นี่กรอบดี กรอบดี สุดยอด เดี๋ยวเจ้าภาพ ถ้าเจ้าภาพก่อนแป๊บนึงเนาะ เมียป๋าสิงหรือเมียป๋าโน่บ่จักนะ
เมียป๋าฟี่
เมียป๋าฟี่ ป๋าฟี่ไปก่อนแล้ว
ป๋าฟี่ไปเฝ้าแล้ว
ป๋าฟี่ไปเฝ้าเอาละ ย่านหมู่ ย่านบ่ทันหมู่เพิ่นว่าเด้
ย่านบ่ทันป๋าสิง
เป็นจังได๋ก็ เป็นจังได๋ก็
3 โมงก่อนเมือซั่น
3 โมงค่อยเมือ ดีใจแฮง
สิเมือนำไผ เมือนำเพิ่นว่าซั่น
เจอเนื้อคู่เลยติ หรือเจอเสี่ยว หรือเจอหยังนี่
เนื้อคู่
เจอเนื้อคู่
เนื้อคู่
ที่เมา
ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใด
อันนี้คือเนื้อคู่
เนื้อคู่ อันนี้เลย
เดี๋ยว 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 อันนี้ก็พอแล้ว
ฮะ มีให้เลือกหลาย แต่ว่าเจ้าไหนมีอันจีนอีกเด้ มีจีนน้อยมาอีกเด้
แม่นว่ะ เออ อัน
อาผิงเด้
อาผิง อาผิง
เออ อาผิง เดี๋ยว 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 วุ่น เอาเมื่อวานนี้เด้
อันนี้อาผาน
อันนี้ใครอาผาน อันนี้อาผาน
ผิงกับผานกับหนาน
มาเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู นี่ เอาถ่ายรูปก่อน พากันถ่ายรูปก่อน นี่ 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 เป็นจังได๋ ฝีมือเชฟเฮามันบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
เป็นตาแซ่บเนาะ
นี่
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ลองดู เดี๋ยวต้องให้เจ้าภาพเปิดฉากก็ได้ นี่
ปัดอะไรมันเนาะ
บ่ธรรมดาเลยนี่เด้ โอเค มา พร้อมละ สับเลยเชฟ เอาส่วนใดให้เจ้าภาพก่อนเด้
เจ้าภาพ ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพก่อน
เว้ย เจ๊ไก่ไปก่อนนะ
เจ้าภาพ
มา มา มาสองคน เจ๊โต้ไปทาง ไปซิมก่อน เอาส่วนที่แซ่บที่สุดก่อนเด้ ให้เชฟก่อนเนี่ย เออ โอ้โห จังซี่เลยบ่
แซ่บเว้ย
ฟังเสียงเลย
ฟังเสียง ฮะ เปิด เอาทางหน้าพี่ไหม ไปเอาทางหลังเลย เรื่องมันจึงเห็น เออ โอ้ กรอบอยู่ โอ้โห โทษ โทษ โทษ
ไก่น้ำแตกเลยจิไก่
ทุนก่อนที่ไปขอเปิดประทุนก่อน
เดี๋ยวนี้เนาะ ลอกออกมาเลย
นี่ เออ เอา
อื่นๆ เลยใกล้ๆ
บ่สับ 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 บ่สับ
บ่สับเลยว่ะ
จังซี่เลย เฮ็ดเลย เลย
เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังซี่เลยว่ะ
แจ่ว แจ่วเด้ แจ่วเด้ แจ่วเด้
เอาจังซี่เลย
เอาเพียวๆ ก่อน เพียวๆ ก่อน
เพียวๆ เพียว
เออ เฮ็ดได
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ ได้เรื่อง ได้เรื่อง
กรอบบ่ หอมบ่
กรอบ หอม หอม หอม
นั่น
ต้องลองเจ้านี่ ต้องลอง
ต้องลองเจ้านี่ อันนี้ที่จริงเพิ่นมักกินอยู่ได้หมูปิ้น แต่ว่ากินเจ้าใดก็บ่แซ่บเพิ่นว่าเด้ มื้อนี้ แซ่บ คือบ่ คือบ่ นะ เอาจ้ำแจ่วนี่ นี่มีแจ่วสูตรเพิ่น มันนี่แจ่วของ
ฟังจากเสียง
ฟันก็บ่ เอา
ฟันหน่อยหนึ่ง
พริกเผา
เอาฟันเองพร้อม เอา
เอา
เฮ็ดเองเลย
ได้ปะ
แจ่วก็เป็นแจ่วพริกเผาเนาะ งัดเข้าไป อึบ ยั่วน้ำลายเฮียเอาไปซะละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวแท้ตั้งแต่เฮียน้ำกูคน
ผู้ซอยก็ซอยไป ซอยไป เดี๋ยวซิมเลย เอานี่เด้ เอานี่บ่ เอา สับไปแล้วบ่ เอาสับตอนไหนบ่ คำใหญ่ๆ เลยแม่ มันจึงสะใจไหม สับไปเรื่อยๆ สับให้ สับไปเรื่อยๆ ซิมไปเรื่อยๆ เลยเด้
เฮาสิมอบให้อัน
ฮะ
ป๋าสิงเนาะ
มา มอบ มีมอบให้ป๋าสิงอีก จัดไป ถามว่าแจ่วแซ่บบ่แจ่ว แปลกดีว่าแจ่วบ่เคยกิน
ของปาโน่
แม่นหยังบัดนี้ ของไผบัดนี้
อันนี้ของป๋าสิงเด้อ
ของป๋าสิง เดี๋ยว ของป๋าสิงว่าซั่น
สายเสียบ
เอ้า แม่นหยังมันคือมาอยู่ทางนี้ ของป๋าสิง
สายเสียบ
พิเศษเพิ่น
แม่นหยังอยู่นี่ มันคือมาอยู่แจนี้ ของป๋าสิง อันเดียว
อันเดียว แต่มันมีสองหิม ขอปันให้ป๋าโน่เนาะ มาแม่
โอ้โห ของป๋าสิง
รีบลองเลย
บ่ แล้วแต่เชฟเด้ เชฟเลือกให้ได้ ตัวใดแซ่บกว่าหมู่น่
ะ เอามาแม่ ปั่นเคิ่ง
บ่ อันนั้น
โอ้ย เบิ่ง
นี่คือมันน้ำน้อยซะๆ อยู่ซั่น
ผู้เดียว กินผู้เดียว ของไผของลาวเนาะ
โอ้ มันยังไงโพด
อุ้ย เออ
ปาดเคิ่ง
มีปาดอีก มีแบ่งเสี่ยวอีก
โอ้ย บ่อย่างยาก
เขาหักกันได้สองคน
เออ เอา
อันนี้ของป๋าโน่ ไอ้โน่เฮานี่
ต้อง
โอ้ ป๋าโน่แม่นหยัง ป๋าโน่คือได้หยัง ตีนจอก
ได้ขวดเด้
โอ้ บ่ เชฟเพิ่นอันนั้นเด้ จองมาให้กันเด้ ป๋าฟี่ไปแม่ ป๋าฟี่ ดาน้อยไปแม่ เจ๊ดาใหญ่ยังอยู่เทิงอยู่ เอาส่วนใด เอาส่วนใดป๋าฟี่น่ะ เอาเจ๊ไก่ไปทางใดละ โอ้ ยังติดใจอยู่อันนี้
เอามาลอง
ยังติดใจหอยอยู่ เอาเฮ็ด นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เออครับ กินแบบ
ถืกใจบ่ เชฟเอาให้นะ เพิ่นมักพวกแนวนี้เด้ เออ เอาป๋าฟี่เฮ็ด
น้ำพริกเผาอันนั้นน่ะ
ได้ได ได้เรื่องอยู่บ่ อู้ กรอบดีวะ
กรอบแล้ว
มันจะหยัง
โอ้โห เอาเจ๊ไก่ไปทางใดละ มันยังบ่ทันกินซี้นกินต่อนหยัง ยังบ่ทันแล้วละนี่ละ
มา มาจมมา
มา มา เอาลวงนี้ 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 ตัวใด
ให้ไอ้โตโต้เนาะ
ส่วนใด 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 จัดมา
หิมมันคือหยาบเลยวะ
จัดมา ส่วนใด ส่วนใด อู้ นี่แม่ เขาเอิ้นว่าอีหยัง สันคอ ปลา
โตโต้เลยเนาะ
กรอบสุดๆ น่า
โตโต้มัก
ซี้นมันหั่นดีว่ะ
ปลา เอา
โตโต้พับแล้ว
แบบหม่อมถนัดแดกเลย สับจักหน่อย ปิ้น ใช้เวลาปิ้นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง
แต่คันเขาปิ้นให้เอาแล้วสาม
นี่พับซิเลย
อันนี้เขาปิ้นมันนี่
แจ่วพร้อม เอาแบบหม่อมถนัดแดกเลย หม่อมถนัดแดกมาเด้อ ลาวสิจัดให้ตัวใหญ่ ฮะ เอาเพียวๆ ก่อน
เสียบเพียวๆ ก่อนเนาะ
วินหัวเลยหาม
น้ำมัน
มันเข้าในที่เลยอะ
สุดยอดเลย หอม
คือต้ม
เบิ่ง เบิ่ง นะ จ้ำแจ่วนะ ฮะ เจ๊ไก่ โตโต้มาพี่ มาเอาซี้นก่อนไหม มาเอาซี้นก่อนไหม
ขาหลังสุดยอดเลยนี่
แซ่บ แซ่บแซ่บ
กินหลายคนแบบนี้มันแซ่บ ทั้งแจ่วส้ม
คันหมดตัวนี้ยังเหลือตัวนี้เด้อ
มา เหลือตัวนี้ไง เหลือปลาสิงอยู่
เหลือหมูดำเลย
เป็นหมูที่มา
อันนี้แจ่วทางฮ้านของอ้ายโตโต้เฮาเลย
แจ่วพลอยไพลินเนาะ
คือสูตรกับของเฮาเฮ็ดคือกัน
คล้ายๆ กัน ซีฟู้ด ซีฟู้ดทางนี้เด้อ ซีฟู้ดเด้อ
อันนี้พริกเผา
ครับ ครับ แจ่วนี่
โอ้ ไปครับ
โอ้ เข้าไปตั้ง 5,000
เอาส่วนนี้ให้เจ๊ไก่ชิมดู
อ๋อต้องหุ่นบ่แม่
สองเที่ยวนี่ชิมดู เห็นไหมลุกมาเบิ้งลุกมาเบิ้ง
เอาข้าวเหนียว
ปลาหมูกรอบเลยตัวนี้ห่างพับ เออ นั่นละ
จัดห่างให้เพิ่นเลยเนาะ
แม่น
โอ้ออกมาเป็นโกบเลย
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
เป็นหมัน
โตมันโตนี่เอาตัวนี้นี่ ฟูนี่ จุ่มเข้าไปจุ่มเข้าไป โอ้
เอากันเด้อ
เจ๊ด่าใหญ่คือโบลงมาป่ะนี้ ขาเห็ดเล็บอยู่ เขาเสื่อมสวยๆ
นี่ให้ไผ่เนาะ
เป็นไงเต้โตโต
เจ๊มาแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยเพิ่นเขาสิจัดอยู่แถวๆนี้ให้
แซ่บเลยเนาะ
โอเคบ่
เจ้านั่นแทบเจ้านั่นแทบ
เอาน้ำพริกเผาเฮ็ดง่ายๆเลย
แม่เจ๊ดา เจ๊ดาใหญ่เขา
พิถีพิถันเลย เกลือเป็นเงิน
โอ้ยหิวแห้งบ่ไหวแล้วความกรอบ
ตับดูบ่ได้แซ่บ
เอา
ตักครับเอามาแบบกรอบๆ
เดี๋ยวไม่ได้ขนาดโต
กรอบคือวงเฮาเลย
กรอบแห้ง
มันสิยากบ่สุ
พับเลยเด้อ
3 โมงเด้อ
เอาไม้ให้กระดาษด้วยเอาไม้ใกล้ๆกระดาษ
โต๊ะ3 โมงเด้อมาเนี่ย
3 โมง
ครอบเมียแล้ว3
เป็นไงเคยเจ๊เคยกินดีกว่า สูตรนี้ แบบปิ้นแบบมนแบบนี้ไหม เฮ้ย
ยังว่ามันยังบ่เป็นซิกเนเจอร์เท่าใดก็พาท้องพุ่นยังแซ่บ
ข้างในมันบ่ดูข้างจัดไปแบบนี้นะ
จัดไปเนาะ
มาเซฟซิมก่อนได้ไหมให้แต่ผู้อื่นซิมตัวเองแล้วบ่ซิม
โอ้เซฟนี่อิ่มกินนะ
ซิมเลยดิ
เบิ่งมือตัวเองเบิ่งเด้อ
ได้เป็นได้มันเป็นพิษนี่บ่ได้เด้เซฟ
ลองเบิ่งเด้อนี่เนาะเฮากิน
จับไป
ปลาสิงมีข้าวเหนียวอีก
เลือกเอา
แล้วก็บ่คุยบ่คาวอีกเนาะ
เพิ่นเลือกเอาซีนนี่สุกบ่ทุกส่วนเลยนี่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ซีนนี่สุกได้นี่ อ่ะผ่าท้องเลยผ่าท้องเลย ดูข้างมาไปนี่
โต๊ะ
โอ้ข้าวเหนียวอีกครับ ปันน้ำหมอหิวข้าวแล้ว
เนาะหิวข้าวเนาะ
นี่ไหม พริกอีกบ่ ทอดบ่ล่ะ โอ้ยอันเดียวยังบ่เบิดอันนี้
อันนั้นมันเครื่องในอันอย่างมีเครื่องในว่ะ
มีอะไรเดี๋ยวเขาขอไป
ปั่นมนุษย์คน
ครับด้วย
เซ็นมือก่อนนะ
ดึงไปนิดนึงปันโน่
ขามันย่ำ
ดึงไปนิดนึง
เอาข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวไว้
ซิกเนเจอร์
ที่มีเจ
เชฟ
ติ๊กที่ไร
เมื่อนั้นเขาซื้อสองตัวยังบ่สองตัวยังบ่แซ่บเท่าตัวนี้มัน
อันต่ำ
นี่ปูแมนเครื่องเทศไหนนี่สุดยอดเลยล่ะนี่
กินนี่ไปทาน
สูตรเวียดนาม โอ้ยน้ำลายเฮีย นี่ตัวนี้
กินเนาะบัดนี้เขาก็ได้กิน
ได้กินแล้วเขาได้กินถึงแท้แล้วแต่มันจะฮ้อนวะ
ตู้เขาอยู่ใส่
นี่โต้ข้างหลังพุ่น คาบายเข่าทุนโอ้โทษโทษโทษ พริกบ่ โอ้ฮ้อนฮ้อน
อันนี้มันเครื่องมันนี่สิแต่เครื่องในมันใส่
เครื่องในมันกับ บ่ได้ใส่เด้
ต้มเลยดิ
เกี่ยวกันไหม
พริกไปนิดนึงบ่
เข้าใจขึ้นว่าไม่
โอ้นี่แหละปานโน่นะ
ปะน้ำมักเดี๋ยวนี้ว่ะ
จะพืชมันมา
มื้อนี้
เลยคีบมา
มื้อนี้คิดว่ามีฮ้องเพลงอีกแล้ววันนี้นะ
มื้อนี้ครบแก๊งเลยเนาะ
ครบแก๊งครบแก๊งครบทีมสลอง300,000ซับพอดีขอบใจเจ๊ไก่เจ๊โต้เจดีที่
มูลี่น้ำกันมาแต่น้อยนะนี่3-4คนนี่นะ
เต้นมาจัดหมูให้พร้อมจัดหมูสลองบ่ฮู้ว่าสิมันครบ300,000พอดีสิกินกันมื้อนี้พอดีสลองกันเลยซะให้มันแล้วเลยซะเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ออกก่อนเนาะ
มันใจจะไม่ให้แขวมา
เอาเครื่องนี้ออกก่อนนะ
ปินอยู่อันนั้นนะกว่าดินนะ
หยุดก่อนเลยนี่เบิ่งทางไหนทางไหนเอาเครื่องออกโคตรหอมกินหัวสิไคร้สมุนไพรต่างๆเนาะนี่มันจะมีน้ำซุ่มๆจังหน่อยแต่ส่วนพื้นท้องนี่กรอบบ่
กรอบแน่นอน
กรอบคือกันเนาะเอาซับเลยซับเลยเอาผ้าแห้งที่เราบอกให้จังไดเอาเลยตามเชฟ
ได้กินน้ำด้วยเนาะ
แม่นอุ้ยตายเฮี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 ย
มานี่มานี่เลยนี่
ยับไปยับ
ตกเบะอยู่บ่ได้เลย
อันนี้ก็รุดออกไปแล้ว
โอ้ดีไหม
เปิ้ล
มานะมาเปิ้ลเปิ้ลเอาตัวนี้เลยได้ป่ะ
เอาเลยป่ะ
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยกินได้เลยล่ะวันนี้ซับบ่ซับบ่เออตัดบ่
แซ่บแท้
ต้องกินแบบซี่เด้
เอามื้อนี้มา
เบิ่งเขาจิกให้บ่จิกให้บ่
ถ้าน้องโตโต้เด้อพลอยไพลินเด้อ
นี่ขออนุญาตใส่มือเด้ออาเจ๊
โดย
นี่
ว้าว
เอาคือพับไว้แนวนั้นคือพันแนวนั้นเฮ็ดได้กินแล้วบัดนี้ซับซับซับมาซับพี่เลยปูน
อันนี้นะยาก
ยังนึกเห็นอยู่
เปิ้ลเล็บกูไปอดใจบ่ได้
หนึ่งมาพี่มาพี่เอาออกไหมอันนี้นะซับซับซับปะสิงสวย
ดูข้างเขาเลย
มาพอมันเลยขนาดนั้น
ยังอยู่
ซอยเลย
เซียวแก้ให้
นี่ที่เอาเลยได้กินใครจะกินส่วนใดเลือกเอาเลยคัก
อันนี้ครับประกาศ
เลือกเลยเลือกเลย
เนาะ
สุกดีสุกดีสุกทุกส่วนสุกทุกส่วนแล้วกับวันสุกพร้อมเพิ่นว่า
สุกพร้อมมาเนี่ยสุดยอด
แต่ว่าตอนผ้าขึ้นมากินมันหอมหอมหอมสุด
ถ้าผู้ใดบ่ได้กินตัวนี้เสียใจ
ๆแม่นโอ้ยโอ้ยป้าความมันฟงออกไหม
ความมันสดน้ำนะ
ปานขาหมูพะโล้ได้นี่เด้อคุณตัวนี้นี่แซ่บสุดๆเลยนี่
เบิ่งบ่เชื่อนะโอ้นี่เบิ่งกระดูกแม่นี่
แซ่บ
นี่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 ซีนนี่ไหมโอ้ยยังบ่เฮีย
กินข้าวสิ
เอ็น
กินข้าวแล้วกัน
ยังบ่
บ่เป็น
กินอีก
ยำมึงเนาะโอ้อันนี้เอาอันนี้จงไว้หรอ
บอกว่ามันเหลือกระดูก
บ่เดี๋ยวจง
เอากินซะแล้วกันบ่
จีกแม่
ทำให้ก่อนทำให้ก่อน
ดิ้วแม่อันนั้นนะอันนั้นซี่โครงนะ
ความหมายเพิ่นท่าดูมันเผ็ดจีกนะ
ป้าก็ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ชิมมึงเนาะ
แห้งแห้งแห้งโอ้ยำเบื่อกันยำควบกับควบกับมือกล้องหิวแล้วมันนี่โอ้สะใจกินแบบสะใจเลยกินมันหลายไหมโอ้อ้วนนี่ยังไม่เผ็ดซิมเถอะเนาะ
แบบ
ไข่มันเบื่อหมู
เหมือนกันเบื่อหมูไป3 เดือน
ทางนี้แม่มันสิถึงน้ำ
ตัวนี้บ่
ยานะ
ดึงหมูขึ้นเลยโต้
ฮะ
ดึงหมูขึ้นเลย
ดึงหมูไป
เอาก็ได้ไงอ่ะ
โอเค
ใครน้อง
ไปไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ข้างไงมั้ง
ขางไง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเด้อ
โต๊ะ แล้วเราจะเอาตัวนี้ไปทานคือ
โอเค
มันอย่างนี้
เดี๋ยวขอส่วนนี้ก่อน
ส่วนที่เขากินได้แล้ว
มานี่
จัดเลยจัดเลยหักเลยโตโต้
ออกเลยป่ะปาดแม่ปาดแม่
ลุยเลยนี่
ปาดมา
ต้มยังไง
อืม
ออกมาเลย
อืม
ตัวนี้กรอบที่สุดเลย
ตีนจ๊อกตีนจ๊อก อืม
แซ่บ
ไม่เป็นเรื่องของหมู
แซ่บแล้วตัวนี้นะ
ก็
หามึงกูนะมึงกูเมื่อกี้มึงเลยว่า
เบอร์ให้ไปถึงปานู่นเลยเนาะเป็นอะไรฮอดเสร็จแล้ว
ดูข้างเบอร์นี้ยังเด้อ
ต้องยับออก
เอาบอกแล้ว
โตโต้เบรกหน้าละ
ขอเบรกหน้าก่อน เขากินไปเรื่อยเนาะ
ผู้ชายกินยังไม่ได้กินนะนั่น
อุ้ยอุ้มแลนเลยแบบสุดท้ายคนวางกล้อง ไปกินกับราชา
คุณทางนั้นหิวข้าวมา บายข้าวพร้อม ดีจะเบอร์เอาธงมาวางข้างๆเองเนาะ
แซ่บอะไร
ไม่ซ้ำนี่กินเบิดอยู่ได้เครื่องนึงนี่
ไม่ได้กินแบบนี้
บ่ได้อีหลีบ่ได้กินสดๆในนี่นะ
แม่มมีเซฟมาซับให้อย่างดี
และส่วนไหลก็เย็นอีก
เท่าไหร่แล้ว
น่ากินร้อนๆเลย
นี่เขาเห็นแบบเป็นกันเองเนาะเขาไม่ต้องมีพิถีพิถันเนาะกินแบบสบายสบาย
ไม่ค่ะเอาอย่างนั้น
เอาเลยจ้ะแล้วสร้างนี่จะน้อยสร้างอิ่มกิน
ป้าทุกข้างให้กินโตโต้
เบื้องมือ
สวรรค์
แน่
แต่ทุกข้างนี่หวะ
เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ ขออนุญาตกินกันไปต่อกันยังไรกินกันไปเรื่อยๆเพราะไม่ใช่ยาวเกินเนาะ อันดับแรกก็ต้องขอบใจ เจ๊ไก่เจ๊โต้สองคนที่ สนับสนุนหมู28 โลตัวใหญ่ให้สลอง300,000ซับตบมือตบมือ สุดยอด ขาดบ่ได้ก็คือเซฟเฮา ใครที่อยากกินหมูปิ้นแซ่บๆสายลายสไตล์เป็นหมูแบบเฮากินแบบยวนแบบนี้เนาะหมูหันยวนหรือว่าหมูหันแพว่าจะเป็นหมูเป็นแบ้เป็นอย่างได้เนาะสั่งไปกินอยู่บ้านก็ได้
หมูแดงงัวแดงตี
หมูงัวแบ้ได้เบิด
มาก็ได้อ่ะ
เนาะเทปโน่เนาะมาพี่เอาพี่ครับพี่ ทั้งหมูทั้งงัวทั้งอย่างได้เบิดเนาะทุกอย่างก็ติดต่อน้องเขาได้แล้วก็โทรหากันเดี๋ยวที่ขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกรอบนึงเบอร์โทรแล้วก็ WhatsApp เนาะ
เจ้า
ติดต่อได้ไปซับให้ถึงที่บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ มาจากช่องโตโต้เวียงจันทร์แล้วแม่น มีแถมมีรุดแน่นอน เฉพาะในนครหลวงเนาะ
แม่นแม่นนครหลวง
จ้างแข่งเหรอจะจ้างตัวไปได้ซื้อตัวไป บ่ยากสบายไปให้เรา
เจ้า
อ่ะคลิปนี้ขอบใจป้าซิงป้าโน่ขอบใจทีมงานเจ๊ด่าไงเอ้ยนะเอ้ยบุญคนเนาะ เดี๋ยวกันคลิปหน้ากันแล้วกันใครมาคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้เวียงจันทร์เด้อ อย่าลืมเพจ โตโต้เวียงจันทร์กันแล้วกัน เรื่องคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี ยังเห็นดู
ป้านางมาแล้ว
ให้ลุงให้ลุง
เย็นๆเย็น
หนังกรอบ ເອົາໄປໄວ້ໄປ ບໍ່ແມ່ນ
ເອົາມາ ເອົາມາ
ອີ່ມມັນຍ່າງໜີເລີຍ.
ຫຼານຄົວຄົນຢູ່ເທິງ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ດຽວຊິແຖມ.
ອັນນີ້ໝູ ອັນນີ້ໝູຕົວແມ່ຕົວຜູ້ເອື້ອຍ ອ້າຍ
ໝູແມ່
ວ່າ
ເອົາໜັງມັນເນາະ.
ເດ້ເບິ່ງ
ບໍ່ມັນ.
ອັນນີ້ແຈ່ວ ແຈ່ວສູດຂອງເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຄື່ອງເຮົາເອົາຢູ່ນີ້ໝົດ.
ເຄື່ອງເອົາຢູ່ນີ້
ປະຢັດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ປ້າໃຫ້ລູກກ່ອນພຸ້ນ.
ເອີ ເດ້ໆໆ
ນີ້ແຫຼະ ຄັກບໍ່? ຄັກໆ ໄດ້ ໄດ້
ແຕ່ມັນມີມືຊິໄປ ໂອ້ ອີ່ມເລີຍ
ຊິບອກ
ອີ່ມລະ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ແຈ່ວ ແຈ່ວເດ້ ແຈ່ວນີ້ນະ
ແຈ່ວພິກເຜົາ.
ພິກເຜົາ.
ມັນຊິເຮັດແຈ່ວແບບ
ອ້ວນນີ້
ເວີຍ ຊີມບໍ່ອ້ວນ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ໝູບ້າ ໝູປ່າ
ວ່າຊີມໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າແຊບ ຫອມ ຫອມ
ເອົານີ້ນະ ອັນນີ້ນະ
ໄອ້ພີ່ແມ່
ໂອ້ ນີ້ໃສ່ຢູ່ນີ້ເລີຍ ນີ້ຂາໝູ.
ຂາໝູເຢຍລະມັນເດ້ຫັ້ນນະ.
ຂາໝູເຢຍລະມັນ.
ຫັກເລີຍໂລດ ນີ້ບໍ່ຕ້ອງປາດມັນ
ໃກ້ໆ ໃຫ້ເລີດ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ. ມາພີ້ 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 ມາໃກ້ໄອ້ມຸ້ງພີ້ ມາພີ້.
ເອີ ມາ ມາ ແທັກທີມ.
ຍັງບໍ່ລຶ້ງເທື່ອ.
ຈະບໍ່ໄດ້ເກາະແຂນວ່າລາວຄົນລະຂາ.
ສອນ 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 ສອນ.
ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍນີ້ເລີຍ.
ໂອ້
ທາງໃດ?
ຊອຍມັນຈະດູ
ແມ່ນ
ມາ ພີ່ນ້ອງກິນນຳກັນ.
ກິນແບບໜັງຈີນ.
ຄັກເດີ.
ແລ້ວປິ່ນແບບອັນນັ້ນ
ນ້ຳຈົນແຕກນະມຸ້ງເດ້.
ແຊບ ກິນອັນນີ້ນະ.
ກິນທີ່ສະໃຈເນາະ.
ສິງຍັງບໍ່ອີ່ມໄປວ່າ.
ຖ້າເປັນຕັບ ຖ້າເປັນຕັບນະ ເປັນຕອນນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆນະ ກິນມັນບໍ່ຢາກຄັກຄືແນວນີ້ເດ້.
ມັນບໍ່ທັນຢາກສຸກ.
ນີ້ແຮນຕິດຈອກຍັງບໍ່ເບິດຕົວນີ້.
ຕ້ອງໄປປີ້ງໃໝ່ບໍ່?
ແຮນໄດ້ກິນຈອກຍັງອີ່ມ.
ລ້າງເອົາ
ໂອ້ຍ ບໍ່ ນີ້ມັນເປັນບໍ່ແຊບທີ່ສຸດຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ເອົາໄປຕົ້ມ.
ເອົາຍາດຈັບໃຫ້ເດີ ລອງກິນເບິ່ງ.
ບ່ອນທີ່ວ່າເຮົາກິນນີ້ ເຮົາເອົາບ່ອນແຊບຢູ່
ບໍ່ເລືອດ
ເພາະພວກນີ້ມັນໜາຫຼາຍ ຕ້ອງໃຊ້ເວລາ.
ບໍ່ມັນອີກ ກິນປານຢູ່ປ່າເລີຍເນາະ. ບໍ່ມັນອີກເນາະ.
ປ້າໂທ້ ເບິດຂາເລີຍເດີ.
ຍອມຮັບເລີຍວ່າໝູລາດຊອດໝູປ່າເຮົານີ້ ໜັງກະແຊບ ຊີ້ນກະແຊບເນາະ. ຖືວ່າມັນບໍ່ຄືໝູພັນ ຄັນໝູພັນນີ້ກິນໄດ້ແຕ່ໜັງ ຊີ້ນນີ້ບໍ່ໂອເຄ. ຄືຈັ່ງຊີ້ນີ້ ເຮົາຈະກິນໄດ້ສອງລົດຊາດເລີຍ ໄດ້ທັງໜັງ ໄດ້ທັງຊີ້ນ.
ສະຫຼຸບວ່າເຮົາ ດຽວນີ້ເຮົາເບິດໄປເຄິ່ງໂຕແລ້ວ.
ເຮົາເບິດໄປ.